สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้มีเคสพอดีเมื่อกี้นึกได้น้องปางพูดถึงว่าไม่ได้แชร์เรื่องไตก็ได้นะลืมไปว่านี่เลยเป็นตัวมีน
อืม ค่ะ
เคสนี้เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่เขาดูแลสามีเขานะที่เขาป่วยเป็นไต แล้วเขาก็เห็นที่เราโพสต์ในไทม์ไลน์ปกตินี่แหละ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรื่องของผู้หญิงที่หมดวัยหมดประจำเดือนไปแล้วเราก็ต้องแนะนำตัวนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ พอแนะนำตัวนี้ปุ๊บแล้วบังเอิญเขาเห็นที่เราโพสต์เรื่องมินเนี่ย
อืม
เขาทานมาได้ ก็ปีกว่าแล้วนะปีกว่าแล้วบังเอิญมาช่วงที่3-4 เดือนที่แล้วมินเราหมด เขาโทรมาบ่อยมากแล้วก็
อืม
คืออธิบายก่อนหน้านี้พี่ก็คิดว่าบำรุงร่างกายปกติแล้วก็ปรับฮอร์โมนเนอะเราก็ผู้หญิงก็เราก็จะแนะนำตัวนี้เป็นตัวหลักแต่ปรากฏว่าพี่ก็เพิ่งจะรู้ตอนที่มินขาดนี่แหละว่า
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชายก็ มันเป็นเรื่องของผู้หญิงเนาะก็ขออนุญาตว่าพี่แต่เราพี่ก็ยังเขินๆเลยนะแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์เขาบอกว่า เรื่องของภาวะช่องคลอดเขาเนี่ยเวลาที่แบบว่าคนแต่งงานแล้วเนาะ
อืม
ก่อนหน้านี้เขาจะต้องไปปรึกษาหมอประจำเนอะที่จะต้องใช้ยาแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าใช้ยาเพื่ออะไรอะนะสำหรับ
ค่ะ
เวลามีครอบครัวแล้วมันจะไม่
ไม่กระชับหรือเปล่าคะ
เขาบอกว่ามันจะค่อนข้างที่มันจะเขาเรียกว่ามันจะเจ็บอะไรประมาณนี้แหละนะอันนี้คือธรรมชาติของคนที่เขามีครอบครัวนะเขาบอกแบบนี้ก็ต้องไปปรึกษาหมออยู่บ่อยๆแล้วก็ ช่องคลอดเขาเนี่ย มันจะมีพวกกลิ่นน่ะแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะคันๆอะไรประมาณเนี้ยก็จะต้องใช้
อืม ค่ะ
ยาที่เกี่ยวกับของผู้หญิงตลอดเลยเกี่ยวกับช่องคลอดเขาเนี่ย ซึ่ง
อืม
พี่เพิ่งจะรู้ว่าหลังจากที่เขาทานตัวมินเนี่ยปกติเขาทานเอ็กโซอยู่แล้วแต่ว่าปัญหานี้ก็
ค่ะ
ไม่ได้หายไม่ได้หมดไปเลยเพียงแต่ว่าเอ็กโซเนี่ยช่วยให้เขาเหมือนกับว่าคลายเครียดแล้วก็หลับง่ายขึ้นแต่ปรากฏว่าเขามารู้ว่าเขาดีขึ้นชัดเจนโดยที่ไม่ต้องไปใช้ไม่ปรึกษาหมอเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงมานานมากก็ตรงที่เขาทานมินนี่แหละแต่ว่าเราพี่ไม่เคยถามเขาไปลึกขนาดนั้นไงว่าได้จะถามว่าแข็งแรงขึ้นไหมที่เขาชอบเลยคือหน้าตาสดใสขึ้นผิวพรรณเนี่ย
อืม
คนเพื่อนๆในวัยเดียวกันเขาหรือว่าในกลุ่มเดียวกันเขาจะชมว่าผิวใสขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วเพราะมันเป็นวิตามินเกลือแร่ตั้ง24ชนิดใช่ไหมแล้วก็บวกกับเอ็กโซอีก
โตอืม
แต่ ใช่แต่ปรากฏว่าช่วงที่มินขาดเนี่ย เขาจะโทรมาบ่อยมากซึ่งเราก็บอกว่า ประมาณอีกแพนอีกเดือนนึงอีก2 เดือน จนพี่มารู้ตอนหลังเนี่ยแหละว่าเขาบอกว่าหลังจากที่เขาได้มินไปช่วยไปทานเพิ่มเนี่ยสิ่งที่เขาสังเกตได้เลยคือหนึ่ง
อืม
ตัวช่องคลอดเขามันจะชุ่มเขาบอกแบบนี้นะซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่า
ค่ะ
ผู้สำหรับคนที่เขามีปัญหาแบบนี้ถ้าเขาได้ฟังคลิปนี้เขาอาจจะเข้าใจก็ได้นะว่าอาจจะ ช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับในครอบครัวเนาะเรื่องของครอบครัวเนี่ยไปได้เขา
ค่ะ
happy แล้วเขาก็ติดตัวมินเนี่ยมากๆเลย
อ
พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามาแล้วพี่จะรีบบอก
ืม
ปรากฏว่าพอดีเดือนนี้มีโปรโมชั่นด้วยพี่ก็รีบบอกไปเขากลัวของจะหมดอีกเขาก็สั่งชุดโปรโมชั่นเลยแล้วเขาก็ โทรมาขอบคุณแบบเหมือนดีใจมากอ่ะ
อืม
ก็สรุปว่าหลังจากที่เขาทานมินคู่กับเอ็กโซไปเนี่ยเรื่องของเขาเรียกว่า
ค่ะ
พี่สรุปว่ามันน่าจะเป็นความแห้งอะแหละของตัวช่องคลอดอ่ะมันชุ่มขึ้นเขาบอกแบบนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ อื
ประมาณนี้แหละนะเขาชมมากเลยแหละว่าพอทานแล้วมันไม่มีการเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแบบนี้
ม ค่ะ
พี่ก็เขินๆเหมือนกันนะพี่เล่าเนี่ยแต่ว่าพี่ว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อใช่เป็นประโยชน์ต่อผู้หญิงต่อแม่บ้านนะเนาะประมาณนี้แหละค่ะก็เขินเหมือนกันแต่ก็
เป็นประโยชน์ ค่ะ ค่ะ อา
เอามาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าคุณผู้ชายก็ อายๆไปก่อนนะคะแต่ว่ามันดีสำหรับคุณผู้หญิงนะคะค่ะ
อ่านะคะก็สำหรับเคสนี้นะคะในตัวมินนะคะก็ทำให้นะคะคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดนะคะ
ใช่วัยหมดประจำเดือนแล้วด้วยอายุคนสูงอายุนะ
ไป เดือนนะคะที่มีความแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราทานมินไปแล้วทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นนะคะจะบอกว่าคุณผู้ชายก็สามารถทานได้นะคะเพราะว่าตัวมินนะคะเป็นวิตามินแร่ธาตุ24
ใช่ใช่ใช่
ชนิดที่ช่วยดูแลเสริมสร้างร่างกาย
เขาใช้คำพูดเหมือนที่น้องกวางพูดเมื่อกี้นะถ้าบอกว่าทำให้ครอบครัวเขามีความสุขขึ้น
ค่ะ
ประมาณนี้แหละค่ะ
นะคะก็ขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ